ใครจะรู้หรือไม่ว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มีสหายธรรมเป็นเกลอกับสมเด็จเจ้ากอยอ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับนะ สมเด็จเจ้ากอยอจาริกธุดงค์มาบริเวณนี้นะครับ ชาวบ้านก็ได้สร้างกุฏิขึ้นบริเวณนี้นะครับนะ ต่อมาเขาเรียกว่าเขากุดนะ นี่คือสมเด็จเจ้ากอยอนะ เป็นเพื่อนกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับนะ ตอนนี้หมอเข้มอยู่ที่ตำบลกอยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลานะครับนะ ตรงนี้เป็นเกาะแล้วก็เป็นยอดเขา น่าสนใจนะ ประวัติของสมเด็จเจ้ากอยอ ตามหมอเข้มมาเลยครับ สมเด็จเจ้ากอยอนะ ประวัติท่านเป็นคนตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับนะ ถือกำเนิดสมัยกรุงศรีอยุธยานะ ตอนเกิดเนี่ยมีสิ่งอภินิหารเกิดขึ้น นั่นคือฝ่ามือที่มีดอกบัวสีขาว เมื่อเข้าสู่วัยเยาว์ได้มาบวชที่วัดต้นปาบ ได้เดินธุดงค์นะ ไปพบกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อำเภอสทิงพระ จึงได้สนทนาธรรม และเป็นที่ชอบพอกัน ถือว่าเป็นเกลอกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สถานที่นี้คือเขากุดนะ สมัยก่อนเป็นที่ตั้งกุฏิของสมเด็จเจ้ากอยอนะครับ เมื่อสมเด็จเจ้าได้นั่งสมาธิ ได้นิมิตฝันเห็นว่ามีพระพุทธเจ้าเสด็จลอยมายังยอดเขาบริเวณนี้ แล้วก็ทำนายว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้สมเด็จเจ้ากอยอจำพรรษาอยู่ และได้สร้างพระพุทธรูปไว้ที่ยอดเขากุดแห่งนี้
คนกอยอเนี่ย เขาเวลาออกเรือหรือว่าบนบานศาลกล่าวอะไร จะบนบานสมเด็จเจ้ากอยอ
ระหว่างที่หลวงปู่ทวดกับสมเด็จเจ้ากอยอกำลังสนทนาธรรมกัน สมเด็จเจ้ากอยอได้ตั้งอธิษฐานว่า หากตัวท่านและสมเด็จเจ้าปะโคหรือว่าหลวงปู่ทวดสร้างบารมีร่วมกันมา ขอให้สมเด็จเจ้าปะโคนั่งอยู่บนพรมสีแดง เหตุการณ์ก็เกิดอัศจรรย์ขึ้น เมื่อสมเด็จเจ้ากอยออธิษฐานเสร็จ ก็เห็นสมเด็จเจ้าปะโคนั่งอยู่บนพรมสีแดงจริงๆ หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินธุดงค์ไปด้วยกัน จนได้พบกับสมเด็จเจ้ากอใหญ่นะ เมื่อสนทนาธรรมกันนะ ระหว่างหลวงพ่อทวดนะ สมเด็จกอยอ สมเด็จเจ้ากอใหญ่ สนทนาธรรมกัน สมเด็จเจ้ากอยอก็ได้ตั้งอธิษฐานต่อไปว่า หากตัวท่านกับสมเด็จเจ้ากอใหญ่เคยสร้างบุญบารมีร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ขอให้สมเด็จเจ้ากอใหญ่ยืนอยู่บนพรมสีเหลือง เมื่อตั้งจิตอธิษฐานเสร็จก็ปรากฏว่ามีพรมสีเหลืองขึ้นมารองรับสมเด็จเจ้ากอใหญ่นะ ทั้งสามองค์ก็ได้ร่วมเดินธุดงค์เพื่อไปพบกับสมเด็จเจ้าท่าเภา สมเด็จเจ้าท่าเภานี่อยู่วัดท่าสำเภาเหนือ จังหวัดพัทลุงนะ ชาวบ้านมักเรียกว่าสมเด็จเจ้าพรหมทอง ทั้งสี่ได้ร่วมสนทนาธรรมจนเป็นที่พอใจ สมเด็จเจ้ากอยอก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งนะว่าหากสมเด็จเจ้าตาเภาเคยร่วมบุญบารมีกับฐานก็ให้สมเด็จเจ้าตาเภาเนี่ยนั่งบนพรมสีขาวปรากฏว่าเป็นไปตามดังที่ฐานอธิษฐานจริงๆสมเด็จตั้งซี่นี้ได้เดินตุดงรวมกันนะครับนะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันนะสมเด็จเจ้าปะโคก็เดินตุดงไปแล้วกาสมเด็จเจ้าตาเภาก็เดินกลับไปที่สำเภาเหนือนะสมเด็จเจ้ากอใหญ่เดินทางไปวัดสูงกอใหญ่ส่วนสมเด็จเจ้ากอยอได้เดินออกตุดงไปเมืองสงขลาลงเรือข้ามฝั่งที่กอยอนะบ้านแหลมพอตำบลกอยอและก็ไปปักกลดอยู่จำพรรษาอยู่บริเวณนี้นะถึง7 เดือนนะจึงได้เดินทางกลับไปเยี่ยมบิดามารดาที่บ้านพลู และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดต้นปาบระหว่างที่ฐานจำพรรษาอยู่นั้นสมเด็จเจ้ากอยอก็ได้เหยียบรอยเท้าเอาไว้บริเวณต้นปาบนะเหมือนกับที่สมเด็จเจ้าปะโคเหยียบเท้าไว้ที่วัดปะโคนั่นแหละนะต่อมาชาวบ้านเรียกว่าวัดต้นปาบว่าวัดพระบาทบ้านพลูสมเด็จเจ้ากอยอเป็นพระที่มีบุญบารมีนะครับนะพระเอกาทศรสพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาจึงได้พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชมุนีเข้ากุฏนะสมเด็จเจ้ากอยอเป็นเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนนะครับนะแต่ว่าสมัยก่อนไม่มีรูปถ่ายนะจึงปรากฏว่าปั้นเป็นพระพุทธรูปแทนสมเด็จเจ้ากอยอ